จัดส่งแพ็คคู่นะครับ อ่าเป็น FC มุกดาหารนะครับอ่ะคนนึงมาดูนะครับ คนนึงออนไลน์นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านนะครับ จังหวัดเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นรถบรรทุกพร้อมกัน สอง คันเลยนะครับ ก็เป็น FC จากมุกดาหารทั้งคู่เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะรถสวยทั้งคู่เลยนะครับ ก็ขึ้นรถบรรทุกแล้วนะครับอ่ะจะส่งถึง FC วันพรุ่งนี้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ทั้งคู่มากครับ ให้รวยๆเฮงๆนะครับอ่ารถสวยๆก็จัดส่งขึ้นรถบรรทุกนะครับอ่ะส่วนใครที่อยากได้สวยๆเหมือน FC สองท่านนะครับ ทั้งตัว YM อ่า ห้าสิบเจ็ด เอ นะครับ แล้วก็ตัว EF ห้าหนึ่งสี่ นะครับ เรามีรถให้เลือกเยอะมากๆนะครับอ่าอีกวันพรุ่งนี้ก็เข้ามาเพิ่มมาเติมสต็อกอีกประมาณ สิบห้า คันนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในสต็อกก็เยอะนะครับอ่ะก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับอ่ะส่วน FC ท่านไหนอยากได้รถสวยๆนะครับ YM สาม ห้า หนึ่ง เอ EF ห้าหนึ่งสี่ อ่า New Holland นะครับอ่า Kubota เอ็ม แปดสิบแปด ดาวที่ หนึ่งแสน บาท Solid ห้าสิบ แรงดาวที่อ่าสามหมื่นห้าหมื่น บาทนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะดาวนะครับ <laughs> อ่าแล้วก็อ่ะ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ครับ ดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆนะครับ อยากซื้อเงินสดนะครับ เรามีกลุ่มเงินสดที่ราคาพิเศษนะครับ ให้เลือกมากมายนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าจอห์นเดียร์ ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับอ่าหรืออย่างเช่นอ่าหกหก หกหนึ่งศูนย์นี่ติดจองแล้ว <laughs> แมสซี่อ่าสี่ห้าห้า หนึ่งร้อยแรงนะครับอ่า เอ็ม แปดห้า นะครับ ก็พวกนี้ก็จัดโปรอยู่ที่อ่า ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท โอ้ยจะลืมโปรตัวเองแล้ว <laughs> ใครสนใจใครอยากได้นะครับอ่าแล้วก็มีพวก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้ก็มี FC เข้ามาอุดหนุน สอง ท่านเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็น FC จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็เป็น FC จากอุตรดิตถ์นะครับ น้ำปาดนะครับ อุดหนุน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันงามนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าส่วน FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหน อยากได้รถสวยๆ ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ โทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับ เซลอ้วนยินดีรับสายขายให้ทุกคันนะครับ อยากได้คันไหนขายให้ทุกคันนะ โทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับ รถสวยๆรอ FC อยู่เยอะมากๆเลยนะครับ อ่า ก็มีจัดโปรให้ทุกคันนะครับ มีราคาพิเศษให้ทุกคันนะครับ YM สาม ห้า หนึ่ง เอ อ่ะจัดโปรให้เหมือนกัน EF ห้าหนึ่งสี่ จัดโปรให้เหมือนกันนะครับ โทรหาเซลอ้วนได้นะ รถสวยๆมีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ชอบ EF อุดหนุน EF ชอบ YM อุดหนุน YM อ่าชอบฟรีดาวน์ก็แจ้งโปรเลยครับ อยากรับโปรฟรีดาวน์นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ